มันมากินปลาในหม่องนี่ทุกคน เออสังเกตเบิ่งมีแต่งูอันนี้นะ อ่ะ นี่ครับปีกนะเอือบเกลือ แป้งนัว เรียบร้อย อ๋อถูกถือตั้งแต่ว่านนี่เด้อนี่ สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่บ้านนา มื้อนี้ก็ มายามมองทุกคนมองที่เฮาใส่มื้อวานนี่แหละ แต่ว่าใส่นี่ก็ถือนะทุกคนโอ้ถือว่าถือดีเลย ปลาลำลามอยู่มีแต่ปลานะ เน่าเลยก็มี นี่เฮาใส่นี่ ตอนช่วงจากนั้นนะถ้าแม่นตอนค่ำเฮามายามนั่นก็ ยังได้อยู่แต่ลายอยู่นะอันนี้มันเน่าในกระปั้นนั้นนั่น โอ้ถือว่าถือดีเลยทุกคน แถวนี้นะ คือแต่ละเถื่อเฮาก็บ่ได้ค่อยใส่ดอก มีมื้อนี้ แล้วก็มื้อก่อนนั้นเฮาใส่นะ ปาน <laughs> ถึงลำลามอยู่ เอาเรื่องป้านี่ พอเวลามาใส่แถวๆนี้นะ ส่วนลายนี่สลามสลามนี่มันลายทุกคน จังบ่ค่อยได้ใส่นะ บางทีก็ ก็คือเฮาว่าไปนั่นแหละบางที เอ่อช่วงฝนตกแนวนี้ฮะบางทีก็ได้ถิ่มมองเลย นั่นน่ะบางทีมันตกตอนกลางคืนนะอย่างนั้นนี่นะ เดี๋ยวลายเติมนะทุกคนนี่มีงูความจะงูยัง <laughs> มองนี่ใส่ ใส่จุกหนึ่ง นี่มันเป็นจุกอยู่ แต่ว่าใส่จุกหนึ่งนะ ห้ามบริใส่หมด เพราะว่ามัน มันสั่นเด้มีแต่หัน แล้วก็มานี่ฮอนนี้ ฮอนได้แต่นี้เพราะว่าทางในน่ะก็เป็น สลามเป็นอันนั้นเลยบานนี้ ไม้ลายนะทุกคน อ่ะก็ถือว่า นี่เฮามีแต่ ยามนี่ก็ไปหาเห็ดอยู่เห็ดกินนะนี่เที่ยงเลยเดี๋ยวมื้อนี้เมนูเฮาก็สิอ่าแกงแล่น อ่าแกงแล่นใส่กับ หวายนั่นแหละทุกคน <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันทุกคนแล้วก็มีปลาพร้อมมื้อนี้ อันนี้งูนี่จะงูยังทุกคน มันกินปลาเข้าไปตัวหนึ่ง แล้วติดมอง อ่ะบัดนี้ก็เดี๋ยวเราสิมาแกงแล่นทุกคนแล่นนี่ก็ เฮาผักตากแห้งเลยนะตากแห้งเลยบางได้นี่เฮาล้างน้ำ เฮาล้างน้ำมันอีกยันมันมีขี้ฝุ่นมีหยังจับเด้ เลยล้างเดี๋ยวเฮาสิเอามาแกงบัดนี้ มื้อนี้ อยู่คนเดียวทุกคน มาให้ผู้เดียวนะพอดี เอามาติดน้ำมักจับนี่แหละติดน้ำมักจับก็บ่ทันแล้ว จะประมาณ วัน วันสองวันนะ เพราะว่าเฮ็ดผู้เดียวเลยดึงหันดึงนี่แล้วก็ เพื่อสิแล้วก็ ช่วงนี้ก็แดดร้อนๆพร้อม เฮ็ดได้แต่ตอนเช้าแล้วก็ตอนแลงแต่ถ้าช่วงบ่ายๆเราก็พักผ่อนละ นี่ส่วนปลานี่ เฮาปิ้ง ปลานี่แบ่งเฮ็ดสองส่วนนะส่วนหนึ่งเฮาเฮ็ดอัน เฮาเอือบเกลือแล้วก็เฮ็ดปลาแดก ถ้าเฮาบ่เฮ็ดปลาแดกไว้ก็ เน่านะแต่นี่เฮาคำ เพราะมันมีส่วนหนึ่งมันก็เน่า นี่ส่วนตัวดีนี่ก็เฮาปิ้ง ปิ้งไว้กินตัวนี้ ช่วงนี้อากาศร้อนร้อนนะ เดี๋ยวนี้ยังแดดเปรี้ยงๆเลยตอนนี้ เฮ็ดเวียกค่ะ รู้สึกเมื่อยไว <laughs> มันแดด ได้ใช่ได้น้ำเย็นๆกินโอ้ แต่ละคักนะ อ่ะ มาได้ทุกคนกิน อ่าแกงขวดแล่นนำกัน <laughs> อ่ะ เดี๋ยวบัดนี้ก็ ไปเห็นหาใส่หมองทุกคน นี่มีเบาเก้าไปนำพอดีปัญหากับมา นี่เดี๋ยวเขาไปใส่หมองอยู่กระตาดนะ อ่ะนี่ก็เขามาฮอด ทั้งทีแล้วทุกคน เดี๋ยวบัดนี้ไม่ได้เขาจะเอารถไปนี่แล้วก็ ส่วนตาดหรือว่าหวยก็อยู่ลุมนี่แหละ น่ะได้ บ่แม่นย่านบ่ <laughs> เพื่อนนี่นั่งได้อยู่ประมาณสองคนหรือสามคนนะนั่งได้อยู่
ไม่ดู
อ้าวนี่ก็ใส่หมองเป็นที่เรียบร้อยทุกคน ตอนแรก เดี๋ยวพาทุกคนมายามเลยมันนี่ก็ คือเฮาใส่เลยก็เผื่อบังว่าเสียไปกินแรงนะ จักสิได้หรือสิบ่ได้แหละเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันทุกคนเดี๋ยวตอนแรงเขาจังมายาม มาก็ห่อนแห้งนะอาบน้ำเลย
ไม่นั่งนั่งไม่เราได้หน้าบ้านเนี่ย
นะ
ไหน
อุ้ยโอ้ปลาปลา
มันจะแบบนี้
แล้วหลัดเด้อ อุ้ยพี่พี่
เห็นปะ
เออพี่ ได้ป่ะ พุ่นลงเลย ลงอ่างเลย อ่ะนี่แหละที่ เฮาจังขี่เหือนะ เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันทุกคน เฉพาะอัน มันจับแถวเหือนะ ถ้าเกิดว่า เฮาลงแบบอันนั้นเลยนี่ปะ นี่ <laughs> เฮ้ย เบาๆก็นอนสบายเลย อ่า นะ นี่ก็มาฮอด สวนเฮาเลยทุกคนเดี๋ยว บัดนี้ก็เดี๋ยวสิเฮ็ดเวียกต่อ ตอนนี้แดดก็เริ่มมันบ่ค่อยร้อนมันได้แล้วนะ เดี๋ยวเฮาสิติดน้ำหมักจอกหมักจับแล้วก็ ตอนค่ำๆทุกคนค่ำๆแล้วก็ จังไปหาเลาะยามนะ ยามมองเลยเฮาจังสิเดินทางเมื่อ โอ้ เสียงปลาอยู่ไหนพวก ปลานี่ถ้าใส่แถวตื่นเนี่ยน่าสิถืออันนี้ใส่ตัดวังเหล็ก แถววังเหล็กเนี่ยบ่ถือเลยหากันมาถือหงได้ มันมากินปลาในหม่องนี่ทุกคนเออสังเกตมันมีแต่งูอันนี้นะ อ่ะ นี่เดี๋ยวเราเอาเมื่อปลดอยู่พุ่นละ นี่นี่นี่เสียงปลาคอนะนั่นเสียงตัวตัวมันไหลกินปลาหน่อย โอ้ยมันงูอีกละ สองโตเลยทุกคน <laughs> อืม เอา สรุปมองดังนี่กะ บ่เห็นปลาจากโตเลย เห็นแต่งูตัวเดียว เอา โอเคก็ถือว่าปลานี่เฮาได้น้ำดังอยู่ลุมแต่ว่าดังนี่บ่ได้เลยทุกคนนะ เดี๋ยวจังได้กะ นี่แหละสิเฮ็ดอันนี้แหละกิน <laughs> ปิ้งนะทุกคน ปิ้งแซ่บนะ งูนี่ก็ ตะกี้นี่ ตะกี้นี่บ่ได้กินเลยเลยจากเทื่อหนึ่งนี่ เคยลองเคยลองกินเบิ่ง ลองกินเบิ่งอะ แต่ก็ แซ่บคือว่ะแล้วก็ กับอีกอย่างเฮามาเป็นเคยอยู่นี่นะ พอดีเพิ่นว่าบ่ให้กินงูเด้ แต่เพิ่นว่า ถ้ากินอยู่นอกเรือนได้ถ้าไปกินอยู่เรือนน่ะบ่ได้ งู งูนี่นะเอ้ย ก็แปลกอยู่ทุกคน อ่ะก็ยังดีถือว่า เฮาก็ กินได้อยู่แต่กี้ ตอนแรกๆนี้ เฮาคิดว่าเพิ่นบ่ให้กินนะนะเพิ่นห้ามแต่ว่าถามเพิ่นคักๆก็ เพิ่นว่ากินได้ แต่ว่าห้ามมาไปกินอยู่เรือนเท่านั้นแหละ นี่ครับปีกนะเอือบเกลือ แป้งนัว เรียบร้อย